ศาสนาพุทธ คือความเห็นถูกต้อง ความเข้าใจถูกต้อง ปฏิบัติถูกต้อง คือศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่นิติบุคคล ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นธรรมะ พระไตรปิฎกที่พระอรหันต์ได้สังคายนาร้อยกรองไว้เป็นหมวดหมู่ มีพระสูตรพระวินัยแล้วก็พระอภิธรรม นี้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ ฝ่ายมหายานทิ้งไปมาก เอาแต่เรื่องจิตเรื่องใจ ใหม่ๆก็ดีเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์ แต่มันจะดีในเบื้องต้น ถ้านานวันไปจะไม่ดี เพราะว่ากลายเป็นนักปรัชญาเป็นเรื่องจิตวิทยา เพราะไม่ได้เข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ ไม่เข้าสู่มรรคผลสู่พระนิพพาน นานๆทีถึงจะมีพระอริยเจ้าเกิดขึ้น ด้วยบุญกุศลของท่านที่ได้สั่งสมมาอย่างนี้เป็นต้น เราดูตัวอย่าง ที่พระเจ้าโศก มหาราช นิมนต์ให้ผู้ที่ไม่เอามรรคผลเอาพระนิพพานเนี่ยไปเอาแต่เรื่องเงินเรื่องสตังค์เรื่องสตรี เอาแต่ลาภยศสรรเสริญ ให้ลาสิกขาไปนะ พระอรหันต์เกือบจะสาบสูญไปจากโลกมีเหลือน้อย แล้วก็เลยนิมนต์พระที่ไม่เอานิพพานเนี่ย ลาสิกขาไป ที่บวชมาหากินเนี่ยให้ลาสิกขาไป ชำระพระศาสนา จึงทำให้พระอรหันต์เกิดมาอีกมากมาย พระอรหันต์เนี่ยถึงได้เกิดขึ้น เพราะนิมนต์กลุ่มนี้ ให้ลาสิกขาไป ไปเป็นฆราวาสดีกว่า มรรคผลนิพพานถึงเกิดขึ้นจากศีลจากสมาธิจากปัญญา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ อย่างประเทศไทยเรานี้ก็ถือว่า ล้มเหลวพอสมควร มีมหาจุฬามีมหามกุฏ มีผู้จบปทเก้าปีหนึ่งก็หลายรูป เพราะว่ามันมีแต่แผนที่มีแต่ตำรับตำรา มีแต่ความรู้ความเข้าใจ แต่ไม่มีภาคปฏิบัติ ประเทศถึงได้ล้มเหลว ทำให้เสียหายเนี่ย วัดต่างๆก็นักปกครองนี่ก็บริหารยากลำบาก พากันไปขับรถขับเรือ ยังเหลือแต่ขับเครื่องบินเนี่ย ต่อไปอาจจะมีเครื่องบินส่วนตัวก็ได้ วัดต่างๆนั้นคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ ที่เขามีเหตุมีผลเนี่ย เขาก็ เคารพนับถือไม่ได้ เพราะมันไม่ลงใจ วัดก็จะเป็นวัดร้างเยอะ อย่างประเทศไทยถ้ากฎหมายบ้านเมืองไม่บังคับไว้เนี่ย คงจะได้ ขายวัดกันเยอะ อย่าง ในต่างประเทศเนี่ย ถูกพวกฝรั่ง ศาสนาคริสต์ที่ไม่ได้เอาธรรมไม่ได้เอาวินัย โบสถ์คริสต์ที่อยู่เมืองนอกก็ร้างเยอะ ผู้ที่ไปเผยแผ่เมืองนอก อย่างไปที่ออสเตรเลียประเทศอังกฤษอย่างนี้เป็นต้น ก็ซื้อเอาโบสถ์คริสต์มาเป็นโบสถ์พุทธ เพราะว่า นักบวช ไม่ได้เอาธรรมไม่ได้เอาวินัย นอกรีดนอกรอย ที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า นักบวชขี้เรื้อนเนี่ย โรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคติดต่อกันได้ฉันใด ภิกษุขี้เรื้อนก็เป็นเชื้อเนี่ย ยั่วยุทำให้ภิกษุซึ่งเคยดีอยู่ ต้องกลายเป็นภิกษุขี้เรื้อนไปด้วย เพราะเมื่อเห็นภิกษุขี้เรื้อนเนี่ย หาเงินทองข้าวของได้ง่ายๆได้มากๆประจบประแจงคฤหัสถ์เทียบ เกือบจะเลียอยู่แล้วเนี่ย มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ภิกษุที่บวชโดยไม่ได้หวังพระนิพพาน จึงได้เกิดความทะยานอยากได้เช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีทางได้ลาภสักการะ และเสียงเยินยอโดยประกอบกิจศาสนา คือประพฤติปฏิบัติธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอน ก็มักจะวกไปประกอบเดรัจฉานวิชา หาเงินด้วยอุบายวิธีต่างๆนานา เครื่องรางของขลังสารพัดไม่เกรงกลัวใคร ไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป ประทุษร้ายตระกูล ทำตระกูลที่เขาเลื่อมใสให้เขาหมดความเลื่อมใสเพราะ ความประจบสอพลอของขี้เรื้อนเหล่านี้ จิตใจไม่สงบระงับ ห่างไกลมรรคผลนิพพานออกไปทุกวันทุกวัน แล้วก็เข้าใกล้นรกมากขึ้นทุกทีทุกที แล้วเป็นภิกษุที่นำภัยมาสู่พุทธศาสนาอย่างแท้จริง จะทำให้พระพุทธศาสนาถูกทำลาย โดยพวกที่ไม่ชอบศาสนา การที่ศาสนาคริสต์ถูกทำลายไปในบางสมัยบางประเทศ ก็เพราะนักบวชขี้เรื้อนของสมัยนั้นประเทศนั้น เขาอยู่ดีกินดีกว่าคนทั่วไป โบสถ์อารามสวยงามยังกับพระราชวัง สะสมทรัพย์สมบัติ ซึ่งได้มาจาก การประกอบพิธีทางศาสนา มีความเป็นอยู่สุขสบายอย่างเทวดา ส่วนศาสนิศาสนิกชนที่ทำบุญยังยากจนอดอยากกันอยู่เนี่ย สุดท้ายล่มสลาย เราต้องพากันเข้าใจเรื่องศาสนา ศาสนานี่คือธรรมะ ธรรมะนี้คือศาสนา ศาสนานี้ไม่ใช่นิติบุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่เพียงปรัชญา ไม่ใช่เพียงจิตวิทยา มันเป็นภาคประพฤติภาคปฏิบัติ เขาเรียกภาคประพฤติภาคปฏิบัติกับการบำบัดเนี่ยอันเดียวกัน อย่างนี้ก็ให้คนพากันเข้าใจ เราดูตัวอย่างแบบอย่าง ที่ลูกศิษย์หลวงพ่อชาที่เคร่งเคร่งไปเผยแผ่เมืองนอกเมืองฝรั่ง ที่หลวงพ่อชาไปเดินบิณฑบาตที่ประเทศอังกฤษเนี่ยที่ลอนดอนเนี่ย หลวงพ่อชาไม่ได้บิณฑบาตเอาอาหารเนี่ย แต่ท่านไปปรากฏตัวให้ชาวโลกเขาได้เห็น ไปบิณฑบาตให้คนรู้คนเห็น ให้คนเขารู้จักพระ พระใหม่ๆไปก็พากันเคร่งครัดนะ ทุกๆประเทศที่หลวงพ่อชาไปมา ลูกศิษย์หลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยพากันเคร่งครัด จะเอาคนที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วเนี่ยเพราะหลักพระพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ ที่เหนือวิทยาศาสตร์คือเป็นมนุษย์รวยแล้วก็ไม่หลง เป็นเทวดาที่มีความสุขแล้วก็ไม่หลงอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ เป็นวิทยาศาสตร์ที่เหนือวิทยาศาสตร์ ทีนี้แหละ ผู้ที่ไปอยู่ เมืองนอกเนี่ยหลายเดือนหลายปีลืมไปเผลอไป ทีนี้ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนที่ครูบาอาจารย์สอนมา เลยกลายเป็นนักปรัชญา กลายเป็นจิตวิทยาเพราะทิ้งพระวินัย สิกขาบทเล็กน้อย เลยถือว่ากำลังจะล้มเหลวเพราะเราไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยอย่างบางทีนะเห็นพระ ในประเทศไทยที่อยากจะส่งเสริมธรรมทูต พวกท่านเจ้าคุณทั้งหลายพากันไปเยี่ยม สะพายกล้องไปบ้าง ไปหาข้อมูลที่จะเผยแผ่ พระที่อยู่ที่นู่นก็ตกใจว่า ท่านเจ้าคุณท่านพระครูทำไมสะพายกล้องอย่างนี้ถ่ายรูปอย่างนี้ ไม่อยากให้ภาพอย่างนี้เนี่ย ให้คนพวกฝรั่งเขาเห็น ที่เห็นนักบวชผู้ที่เป็นเครื่องหมายแห่งผู้สงบ มาสะพายกล้องถ่ายรูป ถือกล้องถ่ายรูปอย่างนี้มันเป็นภาพที่ไม่งาม เพราะในหนังสือในพระไตรปิฎกก็ อธิบายถึงความสงบของสมณะ เห็นแต่พระนิ่ง ไม่แสดงตัวเป็นผู้ฉลาดถือกล้องวิดีโออย่างนี้ถือกล้องถ่ายรูปอย่างนี้ โอ้ทีนี้แหละมันเลยย่อหย่อนอ่อนแอ ที่วัดอยู่ที่เมืองฝรั่งเมืองที่เจริญถึงสอนให้ เอาธรรมเอาพระวินัยเต็มที่ไม่ได้ เพราะว่าตัวอย่างแบบอย่างมันชักจะเริ่มเสื่อมแล้ว การเคารพคารวะที่ต่ำที่สูงมันก็ไม่มีแล้วเสมอกันหมด ทิ้งระเบียบทิ้งวินัย ระเบียบวินัยคือศีลคือเรื่องเบรกใจของตัวเอง เบรกความโลภความโกรธความหลง เพราะการเดินทางของผู้ที่จะออกจากวัฏฏะสงสาร เขาต้องเดินด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เพราะเรื่องจิตเรื่องใจมันเป็นเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา ไม่ใช่เรื่องกฎหมายบ้านเมือง เพราะเราต้องพัฒนาตัวเอง ทางจิตใจด้วยศีลสมาธิปัญญา ว่าอันไหนไม่ดีไม่คิดอันไหนไม่ดีไม่พูดอันไหนไม่ดีไม่ทำอย่างนี้แหละ เลยไม่เหลือพระพุทธศาสนา เหลือแต่นักปรัชญาเหลือแต่นักจิตวิทยา พากันไปเมืองนอก ทิ้งพระวินัยเนี่ยไปคุยกับผู้หญิงสองต่อสอง บางคนก็เผลอเลอไป shake hand กับผู้หญิง เพราะเห็นพวกฝรั่งเขาเจอกันส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ยกมือไหว้ ส่วนใหญ่จะวิ่งเข้าหากัน shake hand กัน ถ้าเป็นคนที่ใกล้ชิดก็อีกก็จะจูบแก้มกันอย่างนี้เป็นต้น เป็นประเพณีของเขา เราเป็นพระเนี่ยต้องเป็นผู้ทรงธรรมวินัย เราจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ บางทีมันจะย่อหย่อนอ่อนแอไปตามสิ่งแวดล้อมไม่ได้ พระคือพระธรรมพระวินัย เราต้องทรงไว้ เหมือนหลายวันก่อนนี่ ไปงานอุทิศบุญกุศลที่โรงเรียนอัสสัมชัญ ก่อนที่เขาจะเปิดงานเนี่ยเพราะเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ ก็มีนางรำมาฟ้อนมาเต้นรำ มันก็เหมาะสำหรับศาสนาคริสต์นะแต่ว่าศาสนาพุทธมันผิดพระวินัย จะเอาผู้หญิงแต่งตัวสวยงามเครื่องประดับประดามาฟ้อนให้พระนั่งดูอย่างนี้มันบาป พระพุทธเจ้า ถึงไม่ให้มีโทรศัพท์ ไม่ให้มีโทรทัศน์ไม่ให้ดูโทรทัศน์เนี่ย พอดูครั้งหนึ่งมันก็อายๆถ้าดูหลายครั้งมันก็ติดใจเนี่ย จะคิดในใจว่างานหน้าจะมีอีกไหมเนี่ย พระคุณเจ้าทั้งหลายต้องพากันรู้ ในเมืองไทยบางทีงานใหญ่ๆที่เขามาประชุมเพลิงเขาเอานาฏศิลป์ไปฟ้อนรำ เพื่อให้คนมาในงานรอคอยเวลา ต้องพากันวางแผนดีๆ พวกท่านเจ้าคุณพระครูพระคุณเจ้าทั้งหลายจะยินดีไม่ได้นะเพราะว่ามันผิดพระวินัยให้พากันเข้าใจ ถ้าจะจัดงานต้องวางแผนให้ดี ก่อนจะให้พระมาเนี่ยก็ให้โยม ดูมหรสพดูบันเทิงอะไรไปก่อน เมื่อมหรสพเสร็จแล้วถึงเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนาพระสงฆ์จึงค่อยมา จะทำอะไรต้องทำให้มันถูกต้อง บางทีความย่อหย่อนอ่อนแอมันกลมกลืนเราเนี่ย เหมือนกับเรามาบวช เราบวชมานาน เราคิดว่าจิตใจของเราไม่เป็นไรหรอก เรามีโทรศัพท์ติดตัวไว้เพื่อใช้ในคราวจำเป็น แต่มันกระทบกระเทือนถึงพระเล็กเณรน้อย เพราะพระเล็กเณรน้อยเขาคอยที่จะเอาคะแนนอยู่ เอาคะแนนว่าหลวงพ่อมีโทรศัพท์เมื่อไหร่ ผมจะได้เฮนะ จะได้ไม่ลับลับล่อล่อ พระผู้ใหญ่ให้พากันคิด เรามีสติมีปัญญา เรามีลูกศิษย์ลูกหาเขาใช้เขาบริการ เดี๋ยวเขาจะตกงานตกการทำหน้าที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ต้องพากันเข้าใจ เราดูตัวอย่างแบบอย่างสิ พระเราเนี่ยอยากกินอยากฉันเม็ดทานตะวัน ก็ไปบอกหลวงตามหาบัวว่าหลวงตาอันนี้ยารักษาดวงตาอย่างดีนะ บำรุงสายตาดีเม็ดทานตะวันเนี่ย ถ้าฉันจะทำให้ตาดีตาสว่างบำรุงสายตา ก็ไปถวายให้หลวงตา คอยดูหลวงตาเคี้ยว ทีนี้ก็เฮกันทั้งครึ่งประเทศ เพราะมันจะได้ไม่แอบลักกินเม็ดทานตะวัน อย่างนี้แหละ เป็นความย่อหย่อนอ่อนแอ มันจะคืบคลานเข้ามาอย่างนี้ เหมือนพระกรรมฐานทั้งหลายเนี่ย จะหาวิธีตีของอย่างนั้นอย่างนี้เป็นปรมัตถ์ อย่างนี้ก็เป็นปรมัตถ์ โอ้ ทีนี้ซัดกันเป็นกระมังในตอนเย็น มันต้องเคร่งครัดต้องเบรกกัน ต่างคนก็รู้อยู่ ถ้าพูดอย่างนี้ก็หันมองหน้ามองตากัน ก็รู้กันอยู่แล้วว่าของมันอร่อย ของมันเลิกยาก สิ่งดีๆเราต้องปฏิบัติไว้ต้องทรงไว้ เพราะเราเป็นพระคือผู้ที่เสียสละ เพราะคนเราถ้าไม่หิวก็ไม่ได้ทำใจ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเราก็ไม่ได้ทำใจ ถ้าไม่แก่ไม่ตายเราก็ไม่ได้ทำใจ ถ้าไม่ได้พลัดพรากเราก็ไม่ได้ทำใจ เพราะภพภูมิมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่พอดี ที่เราทุกคนจะได้ทำใจ และพัฒนาใจ เราต้องพัฒนาทั้งวันทั้งคืน เพราะอย่างในครั้งพุทธกาลเนี่ย ถ้าพระไม่ป่วย ไม่มีพระนอนกลางวันหรอก ต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิทำใจในปัจจุบัน ไม่ใช่พระจัดฉากนะ พระจัดฉากอย่างไร โยมมาที่ศาลาเนี่ย นั่งตัวตรงทุกคน แต่พอเวลากลับไปที่พักบางคนก็ไปนั่งพิงหมอน บางคนก็ไปนั่งพิงฝา ไม่สมาธิเสียเลยเนี่ย คิดว่าสมาธิทำได้ทุกอิริยาบถ นอนสมาธิเอาก็ได้อย่างนี้ มันไม่ได้ ทุกคนต้องทำใจพัฒนาใจ ทุกคนต้องพากันมาเสียสละ ไม่ว่าเราจะเป็นโยมเป็นประชาชน ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่มาบวช ต้องเสียสละ ต้องเอาธรรมะเป็นหลัก ทุกคนต้องตั้งใจพัฒนาใจตัวเอง ด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา อย่าให้เราเป็นโมฆะบุรุษ อย่าให้เราเป็นโมฆะสตรี เราดูตัวอย่างแบบอย่าง พระครั้งพุทธกาลไม่เก็บอะไรไว้สักอย่าง ฉันแต่ละวันก็ไม่เก็บอะไร อย่างพระอาจารย์ชาเนี่ย ท่านคิดดีคิดถูกท่านสอนว่า พวกท่านมาบวชอยู่กับผม ให้เอาธรรมเอาพระวินัย เอามรรคเอาผลเอาพระนิพพาน พวกท่านไม่ต้องไปเก็บของฉันของใช้อะไรอย่างนี้ ถ้ามีเงินเกิดขึ้นมาก็ให้มันเป็นของวัดของสงฆ์ไป ของเกิดขึ้นมาเป็นของวัดของสงฆ์ ที่กุฏิท่านเนี่ยอย่าให้มีอะไร อย่างมากก็มีผ้าสังฆติมีจีวร มีกาน้ำกับแก้วกับช้อน ย่ามใส่ผ้าปูนั่ง ไม่ให้ใครมีเงินมีตังเนี่ย พวกท่านจะไม่ต้องมีความกังวล เพราะสมัยครั้งพุทธกาลเขาไม่ได้เขียนใบปวารณา ว่าถวายเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะไปเขียนเดี๋ยวมันจะปรับสินไหมกันได้ ให้พูดทางวาจา ทีนี้ความโลภความหลงของคนเราเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร พระที่ไปเป็นเจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์ก็เบี่ยงเบนไป เพราะพระลูกวัดก็ถือว่าอาจารย์ไปรับกิจนิมนต์อย่างนี้ นึกว่าจะเอาเข้าสงฆ์เอาเข้าส่วนรวม อย่างนี้ก็ค่อยๆกลายไปนะ กลายเป็นเอาเข้าย่ามเอาเข้าตัวเอง ความย่อหย่อนอ่อนแอเนี่ยก็เพราะเรามันหลงเนี่ย เราต้องเข้าใจ ทุกคนก็ไม่รู้หรอก ไปรู้ตอนโน่นเนี่ย ตอนละสังขารเนี่ยว่ามีเงินในสมุดบัญชีเท่าไหร่ อย่างนี้มันก็ทำความเศร้าหมอง ไม่เป็นตัวอย่างแบบอย่างในทางที่ดี ถ้าเราเผลอเลอไปอย่างนี้ พวกอวิชชาความหลงมันก็จะเข้ามาแทนที่แห่งจิตที่จะเป็นพุทธะ แห่งความเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เหมือนสมัยก่อน สมัยแต่ก่อนพระกรรมฐานทั้งหลาย เทศว่าพวกเจ้าคุณพวกพระครูนะ ว่าเอาว่าเอานะบางทีก็ว่าจนน่าเกลียด แต่สมัยปัจจุบันนี้เนี่ยอยากพูดมากนักเนี่ยเขาก็เอายศพระครูเอายศเจ้าคุณไปฟาดปากเนี่ยเห็นเงียบหมดเลย อวิชชามันไม่เข้าใครออกใครนะ ความย่อหย่อนอ่อนแอมันก็จะมาอย่างนี้ บางทีมันก็ธุระมากทำวัดเช้าก็ไม่เอาทำวัดเย็นก็ไม่เอา ย่อหย่อนอ่อนแอ มันไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์ในธรรมวินัยนี้ จะพูดให้ดูแง่มุมของความเสื่อมจากพระศาสนาเนี่ย เพราะพระศาสนาไม่เสื่อมหรอก พระศาสนาเป็นอมตะ แต่พวกที่ไม่เอาธรรมวินัยเนี่ยจะทำความเสื่อม ทำความเสียหายให้กุลบุตรลูกหลาน คนพาลคนเดียวอลัชชีคนเดียวเนี่ยทำความเสียหายให้กุลบุตรลูกหลาน ดึงพากันไปตกต่ำ ด้วยความเป็นผู้จิตใจต่ำทรามโสมมสกปรก เลยไม่ได้รับผลประโยชน์ จากพระศาสนา สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ให้ทำบุญตักบาตร เพราะว่าเรานี้ไม่ได้เดินตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กลับมาเป็นนิติบุคคลตัวตนยึดยึดมั่นถือมั่น มรรคผลนิพพานมันจะหมดจากครอบครัวของเรา พระพุทธองค์เนี่ยตรัสสอนว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงศึกษาว่า พึงสำเนียกไว้ในใจว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้มักมาก จักไม่เป็นผู้ร้อนใจเพราะความมักมาก แต่ จะเป็นผู้รู้จักพอด้วยผ้านุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคตามมีตามได้ จักไม่ตั้งความปรารถนาลามก เพื่อให้ได้รับการคอยเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อให้ได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จักไม่วิ่งเต้นขวนขวายพยายาม เพื่อให้ได้รับการคอยเอาอกเอาใจจากคนอื่น และเพื่อให้ได้ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จักเป็นผู้อดทนต่อความหนาวร้อนหิวกระหาย ต่อสัมผัสเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย จะอดทนต่อถ้อยคำหยาบคายร้ายแรงต่างๆจะเป็นผู้อดทนต่อเวทนาที่เกิดในกายอันเป็นทุกข์กล้าแข็ง เผ็ดร้อนขมขื่นไม่เจริญใจถึงขนาดจะฆ่าเอาชีวิตเสียได้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกศึกษาไว้ในใจอย่างนี้แลเนี่ย